นะครับ ตักชานะครับ ถุงชาใส่ลงไป เสร็จแล้วตามด้วยน้ำนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องปั่นนะครับ เครื่องนี้จะเป็นตัวที่กลั่นชาออกมานะครับ เครื่องนี้จะหยุดอัตโนมัติเมื่อถึงเวลา เครื่องหยุดนะครับ ก็เอาชาที่ปั่นได้ พักไว้ เสร็จแล้ว นำน้ำชา ใส่ลงไปในแก้วเชค ใส่ครีม ลงไปในแก้ว คนให้เข้ากัน เราก็จะได้น้ำชานะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำเชื่อมลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นใส่น้ำแข็ง แล้วก็เข้าเครื่องเขย่าเสร็จแล้วครับ ถ้าเป็นชาถุงกระดาษนำน้ำชาที่เช็คได้ครับ ใส่ถุง แล้วก็มัดปากถุงครับให้แน่น แล้วก็เอาใส่ถุง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ